ถ้าท่านเป็นเกษตรกรหรือทายาทเกษตรกรที่มีความสนใจ อยากจะซื้อแฟรนไชส์ลงทุนแฟรนไชส์แต่เงินทุนไม่พอจะทำยังไงดีคลิปนี้เถ้าแก่ MAI ครับมีข้อมูลดีๆนะฮะเกี่ยวกับสินเชื่อสำหรับ ภาคของการเกษตรที่สนใจลงทุนธุรกิจแฟรนไชส์จากธนาคารธกส.นะฮะมาแชร์แบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับต้องบอกว่า ในส่วนของธุรกิจแฟรนไชส์ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะครับที่น่าสนใจเพราะอะไรครับเพราะว่า เราไม่ต้องลองผิดลองถูกเองไงครับ เราก็แค่ไปซื้อแฟรนไชส์คำว่าไปซื้อแฟรนไชส์ก็คือไปซื้อระบบความสำเร็จนะครับระบบบริหารจัดการระบบตัวสินค้า ระบบอะไรก็แล้วแต่ที่ถ้าเราไม่เคยทำแล้วเราไปลองผิดลองถูกโอกาสผิดเนี่ยมันเยอะนะครับแต่แฟรนไชส์เวลาเขาขายเราเนี่ยเขาขายโอกาสความสำเร็จนะครับทั้งในเรื่องรูปแบบร้านอะไรต่างๆที่ผมว่ามาเมื่อกี้นะครับ ในภาคของการเกษตรครับถ้าท่านเป็นทายาทของเกษตรกรแล้วก็สนใจเรื่องพวกนี้นะครับอยากจะลงทุนเงินทุนไม่พอก็สามารถใช้สินเชื่อตัวนี้ได้นะครับก็ธนาคารธกส.ครับสนับสนุนเงินทุนนะเพื่อเป็นการทำค่าใช้จ่ายในเรื่องของกิจการที่เกี่ยวกับแฟรนไชส์ครับทั้งในเรื่องของการที่ทำเรื่องของค่าเช่าที่ดินนะครับ หรืออาคารค่าธรรมเนียมรายเดือนนะครับค่าธรรมเนียมทางด้านการตลาดค่าวัตถุดิบค่าจ้างแรงงานค่าน้ำค่าไฟค่าโฆษณาค่าขนส่งต่างๆจิปาถะนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมการลงทุนให้ทำกิจการที่เกี่ยวกับแฟรนไชส์ครับโดยให้สินเชื่อเป็นธรรมเนียมค่าแฟรนไชส์แรกเข้านะครับพร้อมค่าอุปกรณ์ครับค่าเช่าอาคารหรือร้านนะฮะหรือการลงทุนก่อสร้างรวมทั้งปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมต่างๆนะครับ สำหรับคุณสมบัตินะคุณบอกของคนที่จะขอกู้นะครับสินเชื่อตัวนี้นะครับท่านมีความสนใจแฟรนไชส์ท่านลองไปติดต่อแฟรนไชส์นะครับที่สนใจนะครับหรือจะติดต่อผ่านมาทางส่วนของเถ้าแก่ MAI ก็ได้นะครับเพราะว่าทางผมเองก็ มีโอกาสนะครับได้ทำงานร่วมกับทางสมาคมแฟรนไชส์และก็ license อยู่นะครับสนใจแฟรนไชส์ตัวไหนก็อาจจะ ทักพูดคุยกันมาได้นะครับเดี๋ยวจะ consult แนะนำให้เบื้องต้นนะครับคุณสมบัติครับของคนที่จะขอกู้ตัวนี้นะครับ1ครับเป็นเกษตรกรนะฮะหรือเป็นทายาทเกษตรกรครับบัณฑิตจบใหม่ครับเกษตรกรรุ่นใหม่ครับกลุ่มสตาร์ทอัพครับและมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับที่จะประกอบธุรกิจแฟรนไชส์หรือท่านอาจจะบิวเป็นแฟรนไชส์ซอร์ขึ้นมาเองก็ได้นะครับ เป็นสหกรณ์การค้านะครับเป็นสหกรณ์นะครับหรือนะครับทำในรูปแบบของที่เป็นวิสาหกิจชุมชนก็ทำได้นะครับ ได้รับการอนุมัติสิทธิ์ท่านต้องไปดิวกับทางแฟรนไชส์ซอร์ก่อนนะครับ จากผู้ให้สิทธิ์นะครับหรือแฟรนไชส์ซอร์เนี่ยท่านไปดูนะครับเดี๋ยวนี้เร็วๆนี้มันก็จะมีพวกงานแฟรนไชส์เนี่ยปีนึงก็มี 2-3 ครั้งท่านก็ไปดูนะครับหรือ ท่านเห็นอะไรเนี่ยที่ท่านเดินไปแล้วท่านกินแล้วถามก็ดูมีแฟรนไชส์ไหมถ้ามีพวกนี้ลองติดต่อดูได้นะครับ นี่คือสมบัติเบื้องต้นนะครับวงเงินที่เขาให้กู้เนี่ยก็ไม่เกินรายละ10ล้านบาทนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่ทีเดียวนะครับกรณีที่กู้นะครับเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของเงินทุนหมุนเวียนนะครับก็กู้ได้ไม่เกินร้อยละ25ครับของค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับในรอบปีนะครับที่เกิดขึ้นนะเกิดขึ้นจริงนะทั้งหมดของธุรกิจแฟรนไชส์พวกนี้มันจะมีการประเมินก่อนนะแล้วเราก็เอาไปยื่นกู้นะครับกรณีที่เป็นการกู้เพื่อการลงทุนลงทุนเพื่ออะไรครับลงทุนเพื่อไปซื้อแฟรนไชส์แล้วแฟรนไชส์นั้นก็บอกว่ามันต้องมี ในเรื่องของการก่อสร้างทำร้านอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับก็ให้กู้ได้ครับไม่เกินร้อยละ80นะครับของค่าการลงทุนทั้งหมดนะครับโดยลูกค้าจะต้องมีเงินทุนสมทบนะไม่น้อยกว่าร้อยละ20นะเราเองก็ต้องมีเงินทุนระดับหนึ่งนะไม่ใช่ได้ทั้งร้อยนะครับมันก็ต้องมีเงินทุนในการที่จะไปขอกู้ด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับก็ใช้แบงก์ 80% ของเรา 20% นะครับใช้ the other money นะครับก็หลักการของ การลงทุนนะครับอัตราดอกเบี้ยครับอัตราดอกเบี้ยในการที่จะให้กู้แล้วก็ผ่อนจ่ายนะครับผู้กู้ที่เป็นเกษตรกรหรือบุคคลทั่วไปนะครับก็ใน 1-2 3 ปีแรกเนี่ยก็เป็น MRR -2 นะครับแล้วก็ในปีที่ 4 เป็นต้นไปนะครับก็ตามความเสี่ยงของประเภทธุรกิจก็เดี๋ยวธนาคารเขาก็จะประเมินอีกทีหนึ่งนะครับกรณีครับที่เป็นผู้ประกอบการที่เป็นนิติบุคคลนะฮะหรือจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจเป็นองค์กรเป็นกลุ่มเกษตรกรหรือเป็นสหกรณ์การเกษตรครับก็จะอยู่ที่ MRR นะครับซึ่งปัจจุบันครับค่า MRR เนี่ยก็เท่ากับ 7% ต่อปีนะครับแล้วก็ MLR เนี่ยก็อยู่ที่ 5% ต่อปีนะครับระยะเวลาครับในการที่จะชำระ กู้มาแล้วชำระคืนเนี่ยชำระคืนสินเชื่อนะครับกรณีที่เป็นค่าใช้จ่ายลักษณะของที่เป็นเงินทุนหมุนเวียนนะครับก็ชำระภายใน12เดือนนะครับนับตั้งแต่วันกู้นะครับเว้นแต่จะมีเหตุอันสุดวิสัยนะครับก็เกิดขึ้นได้นะครับ ไฟไหม้น้ำท่วมแล้งอะไรว่านไปนะครับก็ไม่เกิน18เดือนนะฮะกรณีที่เป็นค่าใช้จ่ายทางด้านการลงทุนนะครับต้องชำระนะชำระทั้งในส่วนของตัวดอกเบี้ยแล้วก็เงินต้นรายเดือนนะครับก็สูงสุดเนี่ยไม่เกิน10ปีนะครับหลักประกันครับจะขอกู้ตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับที่ดินนะครับหรือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง จำนองเป็นระบบประกันหนี้นะครับสูงสุดไม่เกิน100% นะครับ ของวงเงินในการจดทะเบียนจำนองนะครับ กรณีที่เป็นบุคคลค้ำประกันก็2คนขึ้นไปนะครับแล้วก็ ถ้าหนี้ค้ำประกันสูงสุดก็ไม่เกิน 200,000 บาทนะครับหลักทรัพย์ค้ำประกันอื่นๆนะครับตามที่ธนาคารกำหนดนะครับก็ไปลองพูดคุยกันดูนะครับว่าเรามีอะไรนะครับระยะเวลาในการที่ให้ตัวสินเชื่อนะครับก็ ถึง 31 มีนา66นะครับ31 มีนา66ก็ยังไปยื่นกู้นะครับถ้าท่านสนใจนะครับเดี๋ยวลิงก์ใต้คลิปเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ของธนาคารไว้ให้นะครับหรือท่านอาจจะโทรไปพูดคุยสอบถามนะครับหรือเดินไปที่ธนาคารธกส.ใกล้บ้านท่านก็ได้นะครับเบอร์โทรก็ 025550555 นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับท่านที่สนใจธุรกิจแฟรนไชส์และก็อยู่ในของภาคการเกษตรนะครับของธนาคารธกส.นะครับเดี๋ยวทางเถ้าแก่ MAI ครับก็จะค่อยๆทยอยนะครับนำข้อมูลแหล่งเงินทุนต่างๆนะครับจากสถาบันเงินต่างๆมาแชร์มาแบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับเพื่อประโยชน์นะครับเพื่อพวกเราเนี่ยในเรื่องของ1ทำธุรกิจเนี่ยมันก็มีต้องรู้แนวทางเรื่องของการทำธุรกิจแหละครับ2ก็ในเรื่องของการลงทุนนะครับทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีปัจจัยเรื่องของ แหล่งเงินทุนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับก็จะพยายามนำข้อมูลแหล่งเงินทุนมาแชร์แบ่งปันให้กับทุกท่านด้วยนะครับก็ฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเราจะได้เรียนรู้แนวทางเรื่องของการทำการตลาดเรื่องของการทำธุรกิจแล้วก็เรื่องของการลงทุนไปด้วยกันครับวันนี้ลาไปแล้วครับขอบคุณครับกด subscribe ด้วยนะครับ